สุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
ต่อไปก็เป็นท่อนโซโล่ครับผมท่อนโซโล่จริงๆในตัว ซี ดี เอ้ยในตัวเพลงจริงเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ delay ค่อนข้างเยอะมากๆเลย อันนี้ผมเลยใช้เป็นเอฟเฟกต์ delay แค่เออหนึ่งสี่ธรรมดาครับผม เพราะว่าตอนเราอัดเสร็จแล้วเราเราได้หนึ่งสี่มารอบหนึ่งเราใช้ Kaoss Pad เนี่ยเพื่อที่จะหมุนมันต่อทำให้มันได้เอฟเฟกต์แปลกๆออกมา แต่ว่าเวลาผมไปเล่นสดจะเล่นประมาณนี้ครับผมสามสี่